ผู้บริหารตลอดทั้งคณะครูที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งนะคะแต่ว่าด้วยของคณะครูที่ร่วมเดินทางมาก็ถือได้ว่าโรงเรียนประสาทวิทยาคารก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณครูนะคะได้เดินทางมาในครั้งนี้นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นโอกาสดีโอกาสหนึ่งที่โรงเรียนประสาทวิทยาคารได้ต้อนรับนะคะคณะผู้บริหารและคณะครูจากต่างจังหวัดนะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชมพูนะคะมาสร้างสีสันให้กับแสดเขาของเรานะคะได้ดีทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้คณะคุณครูของเรามาด้วยสีแสดเนี่ยคงจะเป็นสีที่แบบ <laughs> เติมเต็มความสุขจากโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคมที่เคารพทุกท่านค่ะตลอดทั้งคณะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ร่วมเดินทางมาส่งคุณครูยอดกัลยาณีลับแลนะคะเนื่องในโอกาสที่ท่านเดินทางมาดำรงตำแหน่ง คุณครูโรงเรียนประสาทวิทยาคารในครั้งนี้นะคะในนามของผู้บริหารคณะครูบุคลากร ตลอดทั้งนักเรียนนะคะโรงเรียนประสาทวิทยาคารขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะในเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการติดราชการ
สืบเนื่องมากว่า 50 ปีของการเป็นยุทธศาสตร์ทางปัญญา ที่มุ่งจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากล เป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค และยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนประสาทวิทยาคาร มีการพัฒนาเจริญก้าวหน้าตาม
โดยใช้รูปแบบปราสาทโมเดล โดยการนำของผู้อำนวยการและฝ่ายบริหาร นำนโยบายสู่การปฏิบัติของคณะครูและบุคลากร ส่งผลต่อการพัฒนาสถาบันการศึกษา สู่ความสำเร็จ เกิดผลต่อผู้เรียนสร้างวินัยด้วยกิจกรรมมาร์ชชิ่งความดี ความดีที่เป็นสากล 5 ประการ ได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ประสานแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยกิจกรรมรณรงค์ลดใช้พลังงาน และโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนระดับประเทศ
โรงเรียนที่อยู่ตาม ภูมิลำเนาของท่านคุณครูยอด
นะครับ ส่งเสริมลูกๆนะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับ ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ น่าจะเป็นอันดับ3นะครับของจังหวัดต่อจากสิรินธรนะครับ แล้วก็สุราวิทยาคารนะครับ ครับเมื่อเข้าสู่แดน ช้างทีไรนะครับ ก็คิดถึงตอนสมัยเป็นนักศึกษานะครับ ที่เรียนอยู่ที่ราชภัฏสุรินทร์นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเข้ามาอยู่สุรินทร์แล้วมันเหมือนกับ กันเองนะครับ เพราะว่าผมก็พื้นเพนะครับคนขุขันธ์ศรีเกษ นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องวัฒนธรรมไม่ต่างกันนะครับ ช่วงมาเรียนก็เป็นวันที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามีการเรียนการสอนปกตินะครับ จะ ลดเวลาเรียนลงนะครับ เพื่อที่จะ ล้อมรวมใจนะครับ มาส่งคุณครูที่เรารักนะครับ นั่นก็คือคุณครูยอดกัลยาณีนะครับ ซึ่ง ท่านนะครับอยู่ที่ ห้วยทับทันวิทยาคมนะครับ ใช้ไม่ใช่ได้ใช้นะครับได้ <laughs> พานะครับนำพาในการพัฒนาคุณภาพของลูกๆในอำเภอปราสาทต่อไปนะครับ ขอ มอบณวินาทีนี้ครับ ขอบคุณครับ
ร่วมมาส่งคุณครูยอดกัลยาณีลับแล รู้สึกอบอุ่นรู้สึกถึงความเป็น กัลยาณมิตร แสดงว่าโรงเรียนเราโชคดี ได้รับเพชรมาอีกหนึ่งเม็ดมาช่วยกันเจียระไนลูกหลานประสาทวิทยาที่ ห้วยทับทันวิทยาคม เมื่อกี้มีเป็นคนกระซิบว่ามีไก่ย่างมาไหม ครั้งนี้มีแต่ไม้มาดัน <laughs> รอไก่ย่างจริงๆคุณครูพลานามัยที่นี่เข้มแข็งเราจัดกิจกรรมใหญ่ๆเยอะๆอย่างที่ท่านเห็น กิจกรรมทุกกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่พัฒนาสู่ลูกๆเยาวชนของเราทั้งหมด และก็จะสร้างทักษะให้คุณครู
ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่เรามีให้กันนะคะ ความรักความอบอุ่นนะคะ มีให้กันเสมอมา และหากโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคมนะคะ ต้องการความช่วยเหลือที่ดิฉันนางสาวยอดกัลยาณีรับแลสามารถให้ความช่วยเหลือได้ยินดีตลอดเวลานะคะค่ะ ในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณค่ะ